อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอันนี้คือขั้นตอนหลังจากเราทอดรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
บุญบั้งไฟเดือนหก กลับบ้านเฮามาเอาบุญเดือนหก จุดบั้งไฟคอยฝนมันตก
อันนี้เป็นหมูกรอบสูตรโพธิสารหรือเรียกว่า
อ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตก
สไตล์โพธิสารแล้วกันนะครับผมกว่าจะมาวันนี้ได้ก็
ตกแห้งแห้งให้บักแตงเป็นหน่วยตกอวยอวยให้บักกล้วยเป็นหวีโอ้ฮะโอ
โดนไปหลายร้อย หลายร้อยอยู่อ่ะ 100 โลดีกว่านะ เรียกว่า 100 โลดีกว่า
ฮะโอ
ก็หมดไปเป็นหมื่นนะครับผม
บุญบั้งไฟเดือนหก
กว่าจะเข้าที่เข้าทาง
กลับบ้านเฮามาเอาบุญเดือนหก
ได้หมูกรอบตามสไตล์ของตัวเองแล้วก็
อยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามวนน้ำกันสักครา
สูตรของตัวเอง นานๆทอดได้ทีเขาเรียกว่าฟลุกนะครับผมแต่ถ้าทอดอยู่ทุกวันแล้วก็ได้อย่างเงี้ยก็เรียกว่า
กลับคืนมาลองเล่นต้มสักทีโอ้ฮะโอ
มืออาชีพได้เลยครับผม อย่างนิดนึงคุยนิดนึงนะครับผมเป็นความภาคภูมิใจนะครับว่า
ฮะโอ
เราทอดหมูเนี่ยให้มันมีหน้าตาน่ารับประทานแล้วก็รสชาติอร่อย มันก็จะมีกำไรไปนิดนึงผมดูว่า
กะจังว่าสาวสำน้อยสงกรานต์อายคอยเจ้าบ่เตาคิดฮอดเด้จนหัวใจปวดร้าว
ลูกค้าเขา ชอบและเลือกซื้อเนี่ย หลักๆมันก็ต้องดูจากหน้าตาก่อนถูกไหมครับ รสชาติก็ตามมาด้วยอะไรเงี้ย
ปวดร้าวไอ้ปวดร้าวปวดร้าวจักว่าเจ้าไปอยู่ไส
นี่นะครับเราตั้งใจทำทุกชิ้นนะครับวันนี้ทำน้อยนะครับพอดี
แห่บั้งไฟด้วยกันปีก่อนอายยังหำฮอน
เมื่อเช้ามีออเดอร์ ก็เลยเหลือเวลาทำเท่านี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว3:30เราต้องออกไปริมถนนเหมือนเดิมนะฮะลูกค้าที่ รอซื้อช่วงเย็น มาได้เลย วันนี้มีประมาณ10 โลนะครับ นะครับผมหนังหมูจะไม่ฟูมาก จะประมาณนี้ นะครับ แต่ว่ารับรองกรอบ 6 ชั่วโมงแน่นอนถ้าอยู่ในอุณหภูมิปกตินะครับถ้าเกิดเย็นหน่อย ก็จะตามนั้นเลย ยังไงก็ฝากหมูกรอบโพธิสารไว้ด้วยนะครับ 0960790122J ครับผม ขอบคุณครับ เอาเลยเข้าไปในหมูเลยเอาเห็นไหม ฟิวบ๊ายบาย